เมื่อเราสร้างลิงก์ใบงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างลิงก์วิดีโอกันครับ ซึ่งวิดีโอนี้ ครูใส่ไว้ใน YouTube แล้ว แล้วครูจดเก็บไว้ นะครับครูเก็บไว้ในไฟล์ Word ครับ นี่ครูจะเก็บไว้อย่างนี้เลยครับ ว่าแนะนำแนะนำการเรียนหุ่นยนต์แล้วก็มีชื่อลิงก์ ทีนี้ใน ในไอ้เว็บนะครับ เราจะบอกว่าเราจะใส่วิดีโอ แนะนำการเรียนหุ่นยนต์นะครับ ตรงนี้ เราก็ไปเปิดที่ ไฟล์ Word เลยครับ ที่แนะนำการเรียนหุ่นยนต์แล้วก็ Copy ลิงก์นะครับ Copy ยู อาร์ แอล คัดลอก นะครับ คัดลอกเสร็จแล้วเราก็เปิดเว็บครับ แล้วคลุมดำครับ หลักการเดียวกันครับ แล้วก็เลือกแทรกลิงก์ครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวา วางครับ แล้วก็กดใช้ แล้วก็กดเผยแพร่ครับ ทีนี้เดี๋ยวกูจะทำไอ้ตรงแนะนำหุ่นยนต์ ไอ พี ที อีกอันหนึ่ง กูก็เปิดไฟล์ Word ครับ แนะนำหุ่นยนต์ ไอ พี ที แล้วก็ก๊อปตรงลิงก์ครับ ยู อาร์ แอล นี้คลิกขวาคัดลอก แล้วก็เปิดนะครับ หน้าเว็บ แล้วคลุมดำแล้วก็แทรกลิงก์ครับ คลิกเมาส์ขวา เลือกวาง นะครับ แล้วกดใช้ อ่าทีนี้กดเผยแพร่ครับถ้าเกิดเสร็จแล้วกดเผยแพร่ แล้วทีนี้เรามาดูแล้วก็เปิดแท็บอีกแท็บหนึ่ง แล้วก็เข้าเว็บวัดท้าย นะครับ แล้วเข้าสู่หน้าสารบัญครับ แล้วเลือกครูวุฒิ เพราะว่าครูวุฒิทำครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ที่ นะครับ วิดีโอ แล้วลองดูครับ แนะนำการเรียนยนต์เห็นไหมครับ พอเราสร้างลิงก์แล้วปุ๊บ เมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปนิ้วมือ แล้วกดเข้าไป นี่ครับ วิดีโอจาก YouTube ก็ เข้ามาได้เลย แนะนำหุ่นยนต์ นี่เห็นไหมครับ นี่แหละครับ การนำจาก YouTube มาก็ไม่ยากเลย แค่นำ ยู อาร์ แอล ของ YouTube นะครับ มาเก็บไว้ นะครับ หรือไม่ก็เปิดแล้วก็เปิด YouTube แล้วก็ Copy เข้ามา แล้วก็มาวางในนี้เลยก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นการนำวิดีโอจาก YouTube เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปเรื่องการ นะครับใส่ภาพเข้ามาในบทเรียน